ถือว่ามื้อนี้บรรดาญาติพี่น้องเนาะถือว่าก็ได้มาร่วม เอ่อในงานเนาะ ถือว่าเวลานาทีทางครูบาอาจารย์ เนาะถือว่าให้บุญ เอ่อเป็นครั้งสุดท้าย เนาะ
เริ่มเคลื่อนศพแล้วปะลุงบาดนี้ ส่งย่าหรือว่าแม่นวล ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าปะลุงเอ้ย นี่คือศิลวัฒน์เพิ่นปะลุง ถ้าได้หามโลงแล้วปะลุงเอ้ยเพิ่นห้ามบ่ให้ปลงเด็ดขาด มันบ่แม่นแนว อันนี้คือโลง โลงศพของแม่นวลปะลุงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งสุดท้ายปะลุงเอ้ย น้ำตาแทบไหล เงินปิวออกบ่ หกหกปะลุงผู้ใดคอหวยเตรียมโลดหกหกปะลุงเอ้ย เงินปิวออกใบเศร้าบาทปะลุง หกหกเลขยังว่าหกหก เลขนาคปะลุงเอ้ย เกียมโลดปะ ลุง
เตรียมเลยเด้อพี่น้อง เศร้าตันกับหกหกพี่น้องเอ้ย
แมนเศร้าตันเลขยังเนาะ
ขี้เข็บพี่น้อง
ขี่เข็บ เศร้าตันกับหกหกปะลุงเกียมแน่นอน โอ้ยัน ยันอันสายไพ่ปะลุงเอ้ย ยันสายไพ่ขาดเนาะ
ไว้ทั้งหัวด้วยครับ
บาคำมึงมาหาเอากูนี่ มันจะได้เพชรหลายๆ
เริ่มเคลื่อนที่แล้วปะลุงมานี่ แต่เฮาบ่ได้เอาเข้าป่าช้าปะลุงเอ้ย จุดไว้ที่ดินของปู่เพิ่นเอง
ของ
อยู่ใกล้อัน
พี่น้องเพิ่นพ่อแม่เพิ่น
อยู่ใกล้กับผัวเพิ่น
พ่อแม่เพิ่นก็อยู่
แม่น
ทึงระบ่าวทึงระสาวทึงบักทองทึง ไป
ขาแห่ศพมึงบ่อยากไปก่อนมันน่ะ
อย่างข้างหน้า ลอยไปเลยบ่ ดึงเนี่ยท่านนี่ก็ดึงแน่ ดึงท่านเนี่ยมันเก่งมาก ดึงเนี่ยท่านเนี่ยมันเก่งมาก ดึงไม้บ้านบ้าน ดึงไม้ปุ่นข้าง
พี่ได้พี่แล้วบ้าน ลำเต้ย ลอยเด้อ ไม่ ลอยแขนเป็นไร ในบ้านแหล่ๆเลย ย่ำรถ ห่วยแล้วเขาจะ
บรรยากาศปะลุงเอ้ย ในงานศพ ท้องผ้าสังเกตไปที่ท้องผ้าปะลุง ป๊อดคนขนาดเนาะ สังเกตไปที่คนปะลุง ลายลีเนาะ ปรากฏการณ์แรกปะลุงเอ้ย อุ้ยเงินปะลุงเอ้ย ทีมฮอตเกิบปะลุงเอ้ย นาทีละถึก อุ้ยมาแล้วมาแล้วปะลุงมาแล้วมาแล้ว มือกล้องก็บ่ได้ซับปะลุงเอ้ย โอ้ใบแดงมาเลยปะลุงบาทนี่ อุ้ยปะลุงเอ้ย นาทีละถึก นาทีละถึกปะลุง
แม่นเด้ โอ้ใส่เป็นร้อย
มีใบแดงตกออกมา ถ้าพายคู่ว่าเป็นเลขยังเลขยังมาเบิ่งเลยปะลุงเอ้ย ก็มาคนนี้ก็สมาพักผ่อนแหละปะลุงบางคนก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จะได้พ่อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี